ผู้ชมฮะธนาคารที่ดินครับช่วยเหลือเกษตรกรในจังหวัดขอนแก่นล่าสุดคือจัดพิธีมอบสิทธิ์ในที่ดินทำกินนะครับโดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานประธานกรรมการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินนะครับเป็นประธานในการมอบสิทธิ์ที่ดินทำกินและเปิดอบรมหลักสูตรมีที่ทำกินมีกินมีใช้รายได้ยั่งยืนให้แก่สมาชิกวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านท่อนและวิสาหกิจชุมชนหลุมหินเกษตรก้าวหน้าจังหวัดขอนแก่นรวม 79 คนนะครับ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติท่านบอกนะฮะว่าการมีที่ดินทำกินถือว่าเป็นรากฐานสำคัญเลยในการสร้างความมั่นคงการรวมกลุ่มจะช่วยเพิ่มโอกาสด้านการตลาดและพร้อมถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรนะครับขณะที่นายกุลพัฒน์ภูมิใจอวดผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินเนี่ยท่านบอกว่าการอบรมนี้เน้นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้นะครับสำหรับปีงบประมาณ 68 นี้ครับธนาคารที่ดินนั้นจัดอบรมหลักสูตรนี้ไปแล้ว 9 ครั้งให้แก่วิสาหกิจชุมชนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินใหม่ 15 แห่งนะฮะรวมผู้เข้าอบรมมากถึง 436 คนในพิธีเนี่ยนะฮะก็มีการมอบสิทธิ์ที่ดินทำกินให้แก่ 2 วิสาหกิจชุมชนที่ว่านี้นะครับรวมแล้ว 188 ไร่เลยนะครับจำนวน 79 ครัวเรือนครับ